อุ้ย ฝนตกเพื่อนๆ จ๋า ขนาดฝนตกก็ยังบ่หยุดการเป็นครีเอเตอร์เพื่อนๆ ละเบิ่ง ป๊าด พาพี่พาน้องมาหาคอนเทนต์พี่น้อง กับบรรยากาศฝนตกน้อง เปียกเบิด เบิ่งพี่น้องจ๋า ฝนตก ฝนตกริน ถึงฝนจะตกก็ไม่ย่อท้อต่อการเป็นครีเอเตอร์เพื่อนๆ จ๋า ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเด้อเพื่อนๆ เบิ่งใบไม้ สีเหลืองอร่ามตาสวยงามมากจ้ะ เห็ดกับพ่อเห็ดบาดนี้ ไปทางใดก็มีแต่เห็ดพี่น้องละเบิ่งจ้า เบิ่งจ้า ผู้ลู่พี่ลีเห็ด ขาวจานพานเต็มถนนหมวกกอกพี่น้องจ้า ซุมนี้สิเฒ่าแล้ว อุ้ย เอาบรรยากาศสวยๆ งามๆ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้าเนาะ ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้อง การเป็นครีเอเตอร์ก็ไม่มีวันย่อท้อเพื่อนๆ กับพาพี่พาน้อง มาสูดดมบรรยากาศกับเห็ด พุ้นน่ะพี่น้อง เห็ด เห็ดจ้าเห็ด ป๊าด มามื้อนี้หังขาวจันทร์พานแดงจึ่งครึ่งพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ เต็มเลยแม่พี่น้อง สุผู้สุคน อุ้ย เบิ่งจ้า เห็ด มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องจ้า ละเบิ่งผู้ลู่พี่ลีอยู่ พุ้นน่ะ กินได้นะจ้านี่ แกงนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง เห็ดชนิดนี่ เบิ่งเห็ดดอกนี่มันเห็ดละโงกบ่ นี่ คือเห็ดละโงกนี่ล่ะพี่น้อง ละเบิ่งแน่พุ้นน่ะ ป๊าด พุ้นน่ะ คือเห็ดละโงกละงากบ้านเฮานั่นล่ะ บ่แน่ใจเฮาก็อย่าเก็บไปกินเนาะจ้าเนาะ เห็ดเมืองนอก ถึงสิคือเห็ดบ้านเฮาก็ซ่างพี่น้อง คันเฮาบ่มั่นใจเฮาอย่าไปเก็บ เอาบรรยากาศความสวยงามมาฝากเพื่อนๆ อีกเช่นเดิม บรรยากาศก็ฝนตกโปรยๆ เพื่อนๆ เอาคอนเทนต์สวยๆ ต้นไม้งามๆ สีเขียวสีเหลืองมาฝากเพื่อนๆ ดอกไม้ อุ้ย ออกกำลังกายก็ได้ฟีลพี่น้องจ๋า ฝนตกริน บ่พอสิเปียกย้อนดอกพี่น้อง ฝนตกรินซื่อๆ ดอก มื้ออื่นว่าสิมาตกปลา เพื่อนๆ จ๋า บ่รู้ว่าสิได้บ่ ว่าสิมาตกปลาล่ะ ตอนนั้นมาก็ได้สองสามโต พอได้กินอยู่พี่น้อง ย่างไปไสก็มีแต่เห็ด เพื่อนๆ จ๋า ถ่ายแต่เห็ดให้หมู่เบิ่ง หมู่ก็เลยสิเปิดสิเบื่อ อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวเบื่อฟ้าวนายกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นใดก็กดคอมเมนต์กดไลค์ให้กันโลด ผู้ใดผ่านหน้าฟีดมาก็สิกดให้คือกันละจ้าเพื่อนๆ จ๋า เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน นี่ล่ะพี่น้อง การเป็นครีเอเตอร์ บ่ว่าฝนสิตก ฟ้าสิฮ้อง เฮาก็บ่ย่อท้อในการต่อสู้ในการทำคลิป ออกมาออกกำลังกายก็เป็นคลิปได้พี่น้องจ๋า เว้นแต่ว่าเฮาสิขยันเฮ็ดบ่เนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เพื่อนๆ จ๋า สุขกายสุขใจ ขอให้เพื่อนๆ ประสบความสำเร็จสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ ขอตัวไปออกกำลังกายก่อนเพื่อนๆ จ๋า สวัสดีจ้า